การบาดเสีย
ครับ เพื่อนๆครับสำหรับวันนี้แล้วผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มารับชมวิธีการ บาดเชือกนะครับสำหรับปากใต้เขาเรียกว่าบาดเชือกนะครับ ให้ น้านันนะครับทำการสาธิตปฏิบัติให้เพื่อนๆรับชมนะครับ ว่าจะทำกันอย่างไรนั้นนะครับ ครับสำหรับอุปกรณ์ก็จะมีสายเชือกนะครับ สายเชือกนี่อาจจะเป็นสายเชือกเก่าหรือ สายเชือกใหม่ที่มีความแข็งแรงก็ได้นะครับนะครับ ต่อไปก็จะมีไฟแช็กนะครับ แล้วก็จะมีเทียนนะครับ ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ ครับเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับ ก็จะให้ปราชญ์ชาวบ้าน น้านันทำการ ปฏิบัติให้เพื่อนๆรับชมเลยนะครับ
ปฏิบั
เพื่อนเพื่อนครับ
ติอ่านเลย
โอเคครับ
ต้องพูดติดได้ติด
ครับ ขั้นตอนแรกก็ทำการ
ได้มาตรงนี้
จุดเทียนก่อนนะครับ
มึงติด ปัด
ครับขั้นตอนต่อไปก็ทำการ
ดับแล้วไอ้เจ้าดิน
จุดเทียนนะครับ ไหนจุดยังไง
จุดเทียน
นั่นแหละจุดเทียนไว้นะครับ ครับเมื่อได้ลักษณะแบบนี้ขั้นตอนต่อไปก็จะทำการเอาหัวเชือกมานะครับ
เริ่มต้น เริ่มต้นคลายแล้วคลายแล้วคลายแล้วเล่เล่เล่ใต้
เอาคลายนะครับคลายเชือกตามเกลียวได้กี่เส้นนะครับ
ไป
คลายมาหนึ่งเส้นทำการเผาไฟเลยนะครับ
พวกวัว
เพื่อที่จะหัวมันจะได้ไม่ต้อง บานใช่ไหม
มันไม่บานไม่ยุ่ย
ไม่ยุยนะครับ
เอาชั้นที่สอง
ต่อไปคลายเส้นที่สองนะครับ ตามเกลียวนะครับ เผาไฟเส้นเดิมนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ทำการใช้มือบิดไว้อย่าให้ปลายเชือกแตกนะครับ ต่อไปเส้นไหนอีกนะครับ
สำคัญปลายเชือกนี่ ถ้าปลายเชือกแตกบาดไม่ได้
ถ้าปลายเชือกแตกบาดไม่ได้นะครับ
มันไม่เข้าถูกเส้น
โอเคนะครับ เผาแบบนี้ใช้มือดิบๆไปเลยนะร้อนไหมครับ เชือกมีทั้งหมด4เส้นนะครับสำหรับเชือกเส้นนี้แล้วก็จะมีแกนกลาง1เส้นนะครับ ก็จะมีลักษณะเชือกแบบนี้นะครับ ครับสำหรับแกนกลางเอาไว้ทำอะไรมั้ง
แกนกลางไม่ต้อง
แกนกลางไม่ต้องใช้นะครับ ก็จะได้เชือกมาทั้งหมด4เส้นซึ่งเขาปั่นเป็นเกลียวมาแล้วนะครับ ครับขั้นตอนต่อไปทำยังไงต่อนะครับ
พับไปทีนี้พับ
ต่อไปพับห่วงนะครับ
พับหัวเลยพับ
ไหนเอามือ โอเคเอาการพับเป็นห่วง เมื่อได้เป็นห่วงแล้วทำยังไงต่อ
คลายเกลียว
คลายเกลียวด้านในออกนะครับ
สอดคลายเกลียวสอดเส้น
สำหรับเทียนนี้ หมดความหมายแล้วยังครับ
หม
หมดความหมายดับไฟเลย
ดแล้วปิด ดับไฟได้เลย
ดับไฟเลย โอเคต่อไป ทำการคลายเกลียว
คลายเกลียวสอดบาดเลยทำพิธีบาดแล้ว
ในทำมือห่างๆดิ
เนี่ย
อ๋อคลายเกลียวแล้วเสียบเข้าไปเส้นเอาเส้นไหนเส้นด้านบนนะครับ
เส้นด้านบนก่อนเลย
ด้านบนก่อนนะครับดึงเข้าไป
เส้นด้านบนก่อนซึ่ง เส้นที่สองก็เอาตามเส้นที่สอง
ตามลำดับนะครับ
ตามลำดับไปเลย
เส้นที่สองทำยังไงต่อครับ
ทำแบบเดิม
หมุนมาทางด้านหน้าใช่ไหม
คลายเกลียวแบบเดิม
คลายเกลียวอีกนะครับ
แต่เส้นที่สองไปแล้วนะเส้นที่หนึ่งเส้นที่สอง
ครับ เส้นที่สอง
เราต้องจับจุดให้ถูก
เส้นที่สองเสียบเข้าไปอีกนะครับ
เสียบไปอีกเหมือนเดิมมันแหละ
เหมือนเดิมนะครับ
เหมือนเดิม
แสดงว่าเชือกก็จะไล่กันไปทีละเส้นละเส้น
ไล่ทีไปละเส้นละเส้นนี่
ครับพอได้แล้วก็ทำการดึงให้ตึง
ดึงให้ตึง
ครับเมื่อตึงแล้วจะได้มีลักษณะเป็นเช่นนี้นะครับ
ใต้ไว้เลย
ครับต่อไปก็จะเป็นเชือกเส้นที่สามนะครับ
เส้นที่สาม แต่อย่าให้ปีนเกลียวกันนะ
อ๋อ
อย่าให้ปีนเกลียว
ต้องให้ขี่ทับกันไปเรื่อยๆนะครับสำหรับเชือก
ต้องเรื่อยๆ
ต่อไปก็ทำการคลายเกลียวต่อไปอีก
คลายเกลียวอีกสอดอีก
ครับ
ทั้งคลายเกลียวทั้งสอด
เส้นที่สามนะครับ
ใต้
เสียบเข้าไปอีกนะครับ
ใต้สาธิตเอาไว้เลย
ครับ แล้วก็ดึงออกไป
นั่นเลย
ครับตอนนี้ได้ไป3เส้นแล้วครับต่อไปก็จะเหลืออีก1เส้นนะครับสำหรับแกนกลางนั้นไม่ใช้ใช่ไหมครับ
ไม่ต้อง
ไม่ต้องใช้นะครับ
เส้นกลางไม่ต้อง
ต่อไปเหลือเส้นที่4นะครับคือเส้นสุดท้ายของเชือกนะครับ ครับเมื่อได้ลักษณะแบบนี้แล้วแสดงว่าเราได้บาดเชือก1รอบแล้วใช่ไหมครับนี่
เอารอบที่สองก่อน
ต่อไปรอบที่สองเริ่มจากเส้นที่1ใช่ไหม
เริ่มจากเส้นที่หนึ่งมา
เส้นที่1นะครับเอาทำการ
สามที่
เอา
สอด
ใช้บาด3ครั้งนะครับ3 รอบ
สามครั้งสามรอบแล้วอยู่รับรอง ไม่ผิดไม่พลาด
เสียบเข้าไปนะครับ
เนี่ย โอ้เดี๋ยว
อยู่ด้านบนนะครับตรงนี้
คลาย
โอเคนะครับ
รับรอง
เสียบเข้าไปนะครับครับเมื่อเสียบได้ในลักษณะแบบนี้ก็ทำการดึงเข้าไปนะครับ
ดึงไปเลยเอาเส้นนี้ก็ดึงเส้นนี้เรา
ต่อไปไล่มาเส้นที่2อีกนะครับ
อย่าไปจุด
เส้นที่สองก็ดึงเส้นที่สองเรา
ครับ ครับก็จะไล่ไปเรื่อยๆนะครับครับสำหรับ
นั่นเลยนั่นเลย
การบาดเชือกหรือทำบ่วงเชือกนะครับเพื่อที่จะไปใช้ประโยชน์ใช้สอยนะครับในการ
ให้หายนี่ รับประกัน
ผูกหลัก
รับประกัน
แล้วก็ ทำเป็นห่วงต่างๆนะครับ
รับประกันว่าไม่หลุด
จะไม่มีการหลุดนะครับ
แต่ว่าเนี่ยต้องผ่าให้มัน ตามเกลียว
สำหรับเชือกเส้นนี้แล้วก็จะเป็นเชือกเส้นที่ใช้งานมาแล้วนะครับแต่ว่าก็มาสามารถทำการ บาดบ่วงได้นะครับก็ใช้มือบิดเกลียวคลายเกลียวให้เชือกมีรูนะครับเมื่อมีช่องว่างแล้วก็จะใช้หางเชือกที่เราได้ทำการ คลี่ออกมานั้นเสียบเข้าไปเลยนะครับครับก็จะเสียบ ลักษณะเป็นเช่นนี้นะครับ
ต้องสามที่นะแต่ว่า
แต่ว่าจะต้องใช้ทำการ3รอบแต่ละเส้นนะครับคือว่า 3ครั้ง
นั่นแหละ สามครั้ง
เส้นหนึ่งจะทำการ
นั่นนะ รับประกัน
เสียบเข้าไป3ครั้งนะครับ
ไม่มีหลุดมีพลาดเลย
สำหรับน้านันหรือบ่าวนันนี้นะครับ ก็ได้ทำการ สาธิตให้เพื่อนๆรับชมนะครับก็เป็นประสบการณ์ทำมาอย่างช่ำชองนะครับก็สามารถบาดเป็นบ่วงบาดได้นะครับ ก็ประโยชน์ก็นำไปใช้สอยได้หลากหลายนะครับสำหรับบ่วงบาทนี้นะครับ ทำเป็นบ่วงเพื่อที่จะไป ปลูก เลี้ยงการปศุสัตว์นะครับหรือ วัวควายก็ได้นะครับ
เอาตาไม่มีทาง
ครับตอนนี้ได้กี่รอบแล้วครับ
ครบแล้วสามรอบแล้ว
ครบ3รอบแล้วนะครับ ถ้าเสร็จแล้วเราจะทำยังไงกันนี้
สามรอบตั้งที่เส้นแล้วการจุดไฟ ทำให้มันเดียวใจตา ทำเลย จุดไฟเลยทีนี้เผาร่างมันนี่
เอาให้ครบ 3รอบนะครับให้ครบ3รอบ
เนี่ยครบแล้ว
เดี๋ยว 3รอบแล้วจะเก็บชิ้นงานให้เพื่อนๆรับชมนะครับว่า3รอบแล้ว ลักษณะบ่วงบาทเป็นเช่นไรนะครับ
เรียบร้อย
ครับเดี๋ยวต่อไปถ้าผมสามารถบ่วงบาทได้ผมจะสาธิตให้เพื่อนๆรับชมนะครับเพื่อที่จะให้มีความชัดเจนมากกว่านี้นะครับ เพราะว่านักปราชญ์คนนี้แกทำรวดเร็วมากเกินไปมองไม่ทันนะครับครับ
เสร็จแล้ว
ต่อไปก็ทำการ
ไอ้จุดไฟ
จุ
ทีนี
ดเทียน้นะครับทำการเผาเลยนะครับ ไอ้ส่วนที่เหลือนะครับ
เอามาม้วนแต่มันฉับเลย
เขาก็เรียกว่ามวดไอ้นะ
ม้วน เอามาโพกมาเนี่ย
ต่อไปก็เผาอีกนะครับส่วนหนวดที่เหลือนะครับแกนกลางนี้ไม่ใช้นะครับ
เลยทำเลย กูก็เล่นไม่ตู้อีนี้แต่ว่าเป้าแล้วก็เราม้วนยามันลุดนี่ ก็สำคัญไหม
ร้อนโอ้โหใช้น้ำบ่อน้อยด้วยนะครับ
ใช้น้ำบ่อน้อยกันนั้นไม่กันนั้นมันไม่มือหรอก
ถ้าเจอความร้อนเข้าไปนะครับ น้ำบ่อน้อยช่วยได้นะครับ
น้ำบ่อน้อยนี่สำคัญ
ตอนนี้แสดงว่า เหลืออีก1หนวดนะครับ ครับส่วนที่เหลือนะครับ
อย่างนวดเดียวแล้วอย่างนวดเดียวเมื่อเราจุดชอบไปเลย
ใช้น้ำบ่อน้อยครับ
ใช้น้ำบ่อน้อยไม่พอเอาตา
โอเคนะครับเสร็จแล้วนะครับไหน
ป้าไปมัดได้มัด
ครับสำหรับบ่วงบาทนั้นนะครับเมื่อได้ทำการบ่วงเป็นบาทแล้วนะครับก็จะมีลักษณะเป็นบ่วงบาทแบบนี้นะครับเพื่อที่จะใช้ ทำการ ผูกมัดอย่างไรหรือดึงรถดึงอะไรก็ได้นะครับถ้าเป็นเชือกเส้นใหญ่นะครับก็จะใช้ ลักษณะแบบนี้นะครับครับสำหรับคลิปนี้แล้วนะครับก็ หวังว่าคงเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆ ไม่มากก็น้อยนะครับ ครับ ผมขอขอบคุณน้านันมากนะครับ
ใส่ไอ้แหละ
เอาใส่แบบนี้นะครับ แล้วทำการผูกมัดดูดิครับ ใส่เป็นบ่วงบาศแบบนี้นะครับ ครับ ก็ขอขอบคุณน้านันปราชญ์ชาวบ้านนะครับ สำหรับวิธีการทำบ่วงบาศนะครับ ครับ สุดท้ายนี้ผม watcharin DIY ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆ ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมคลิป watcharin DIY กันมาตลอดนะครับ ครับ ขอให้เพื่อนๆ โชคดีมีความสุขมากๆ นะครับ เพื่อนๆ ครับ
บ่วงบาศเนี่ย